สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเปิดเซิร์ฟ Minecraft กันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังข้อตกลงกันก่อนเนาะ อย่างแรกเลย คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสอน เปิดเซิร์ฟ Minecraft ที่ต้องใช้ วี เอ็ม นะ ซึ่ง มันจะต้องเสียตังค์นะ ถ้าคุณไม่อยากเสียตังค์เนี่ย นี่ผมมีหมายเหตุตรงนี้ ถ้าในเซิร์ฟมีจำนวนคนที่เล่นด้วยอ่ะน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าคนอ่ะ ให้ใช้ Hamachi เล่นได้นะ ซึ่งมันจะฟรี ข้อดีก็คือ Hamachi เนี่ยจะไม่เสียเงินสักบาทเลยในการเล่น แต่ ภาระทั้งหมดอ่ะ การโหลด map ทั้งหมดพวกทุกอย่างอ่ะในเซิร์ฟอ่ะ จะตกไปที่หัวเซิร์ฟคนเดียวนะ ซึ่งหัวเซิร์ฟอ่ะ จะ lag มาก แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่คอมแรงอ่ะก็ไม่มีปัญหานะ แล้วก็ สาเหตุที่ผมบอกว่าจำนวนคนที่เล่นน้อยกว่า หรือเท่ากับห้าคนให้ใช้ Hamachi เนี่ย เพราะว่าบัญชีฟรีของ Hamachi เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้แค่ห้าคนเท่านั้นนะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าเงื่อนไข ตรงนี้นะ คือคอมแรงแล้วก็เล่นไม่เกินห้าคนเนี่ย อ่า คุณสามารถปิดคลิปนี้ได้ไปเลย หรือว่าคุณอาจจะศึกษา การเปิดเซิร์ฟก็ได้ ซึ่งการเปิดเซิร์ฟแบบนี้มันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบใหญ่เลยนะ คือเล่นได้ไม่จำกัดคนเลย โอเค เรามาเริ่มกันเลย สำหรับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด เนี่ย ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ที่ผมลองมานะ จะไม่สามารถใช้ Java เวอร์ชันปกติในการเปิดเซิร์ฟได้ เราต้องใช้ Java แบบ Development Kit หรือ เจ ดี เค นะ ในการเปิดเซิร์ฟอย่างแรกเลย เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัว Java ปกติใช่ไหม แต่เราจะใช้ตัวนี้ Java Development Kit ในคลิปเนี่ยเราจะมาสอนการเปิดเซิร์ฟแบบใช้ วี เอ็ม ใช่ไหม อ่า ถามว่า วี เอ็ม คืออะไร วี เอ็ม คือ Virtual Machine คือ อ่า ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือเช่าคอมคนอื่นอ่ะ เพื่อมาเปิดเซิร์ฟนั่นแหละ ข้อดีก็คือเครื่องคอมของคุณอ่ะ จะไม่กระตุกไม่ค้าง เพราะว่าจะไม่ได้รับภาระหนักในการโหลด map โหลดอะไร ซึ่งเครื่อง วี เอ็ม หรือเครื่องคอมที่เราเช่าอยู่อ่ะ จะเป็นคนรับโหลดภาระในการ render map แทน แล้วก็ข้อที่สองนะ สาเหตุที่จำเป็นต้องใช้ วี เอ็ม นะ เพราะว่าคุณอ่ะไม่มี ไอ พี จริงในการที่จะ forward port แต่ใครที่ใช้ สาม บี บี เนี่ย เขามี ดี ดี เอ็น เอส ให้นะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเปิดเซิร์ฟยังไงอ่ะ ก็ทักมาได้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกแล้วกัน แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยของระบบ วี เอ็ม เนี่ยคือระบบเขาเนี่ยจัดการให้ทุกอย่างหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น firewall port อะไรต่างๆอะนะ แต่ ข้อเสียเลยเนี่ยคือ วี เอ็ม เนี่ยเป็นคอมคนอื่นใช่ไหม เราต้องเช่านะ ซึ่งราคา rate อะจะขึ้นอยู่กับความแรงของคอมพิวเตอร์ ซึ่ง ราคาเฉลี่ยที่ถูกที่สุดนะ ก็ตกวันละ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาท แล้วแต่ค่ายที่คุณใช้ อย่างผมใช้ Drive Studio นะ อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ อ่า ตกต่ำสุดสมัยเมื่อก่อนวันละ ห้า บาท แต่วันนี้ขึ้นราคาละเป็นวันละ สิบเจ็ด บาท อ่า ข้อเสียถัดไปของ วี เอ็ม นะคือ ถ้าเวลาเช่าหมดเนี่ย คือข้อมูลทั้งหมดก็จะหายไปเลย เพราะ วี เอ็ม มันเป็น วี เอ็ม มันคือคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่เลย คือคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่เนี่ย คือ ซี พี ยู โหดเนี่ย ซึ่งมีจำนวน core เยอะใช่ไหมล่ะ เขาเนี่ยจะแยก ใช้ซอฟต์แวร์ในการแยกอะ เหมือนกับจำลองคอมพิวเตอร์อะ จำลองคอมพิวเตอร์ ซึ่งนั่นแหละคือ วี เอ็ม VMware คือการจำลองคอมพิวเตอร์ในคอมพิวเตอร์ ซึ่งคอมเครื่องนึงเนี่ย สามารถจำลอง VMware ได้หลายตัวเลยนะ เป็น สิบยี่สิบ ตัวเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ย เขาก็จะทำการคืนระบบรีเซ็ตอะไรใหม่หมด ก็ข้อมูลก็จะหายหมดเลยนะ แต่ถ้าใครที่ทำระบบ backup เป็นเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาในด้านนี้นะ โอเค เรามาเริ่มจากการเช่า วี เอ็ม กันเลยเนาะ หรือ Virtual Machine นั่นแหละ อ่า ซึ่งวันนี้ผมจะใช้เป็นของทาง Drive Studio นะ เริ่มต้นเนี่ย เรามาคลิกที่ Virtual Machine เพราะเราจะสร้าง Virtual Machine นะ กด Create อันนี้ผมมีนะ อันนี้ผมสร้างไว้แล้ว กด Create อ่า จะมีให้เลือกว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยใช้ ซี พี ยู ไหน ซึ่ง วันนี้ก็เหลือแค่ ซี พี ยู เดียวนะ คือ Xeon อี ห้า โอเค อ่า เขาจะให้เลือกว่าระบบปฏิบัติการเนี่ย อ่า จะเป็นแบบไหน Windows Ubuntu หรือ Debian หรืออะไรต่างๆก็ว่าไปนะ อ่า สำหรับเรานะ เราจะใช้ Windows แล้วก็ อ่า เอาเวอร์ชันสองพันสิบเก้า แล้วกัน เพราะใหม่ดี เนี่ย ตาม plan plan หนึ่ง plan สอง plan สาม plan อะไรของเขาอะนะ ถูกสุดเนี่ย สิบเจ็ด บาทต่อวันนะของได จะมี ซี พี ยู สอง core อ่า แรม สี่ จิก อ่า เอส เอส ดี น่าจะ เอส เอส ดี นะของเขาอะ สี่สิบ จิกนะ สำหรับผมนะ ผมเลือกเป็น plan สิบเจ็ด day ใช่ไหม ผมก็กด สิบเจ็ด แล้วก็ กด day เพราะผมจะซื้อ หนึ่ง วันนะ แล้วก็กด deploy ไปเลย พอกดเสร็จแล้วเนี่ย อ่า เขาก็จะทำการติดตั้งระบบ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง แล้วก็มากดที่ปุ่ม Home ไม่ใช่ปุ่ม Home สิ คลิกที่รูป Home ตรงนี้ เราจะมี วี เอ็ม มาละ เครื่องหนึ่งของผม อันนี้ผมเช่าไว้ละ กด Manage นะ โอเค กด Manage เสร็จปุ๊บ อ่า แป๊บหนึ่งนะ ขอออกก่อน กด Manage เสร็จเนี่ย เราจะเข้ามาละ เรามาดูที่คอนโซลก่อน แล้วกดที่ Connect ว่าคอมเนี่ยเปิดเสร็จหรือยัง เอ๊ะ จอไม่ขึ้นแฮะ โอเค ขึ้นละ นี่นี่ จอขึ้นละ อันนี้คือเครื่องเราเปิดเสร็จนะ เปิดเสร็จละ อ่า เราไปที่ Home อ่า มาค้นหา แล้วก็พิมพ์ Remote Desktop Connect พิมพ์ตามนี้เลยนะ Remote Desktop Connection โอเค กดไป จะเห็นตรง Server Information นะ มี ไอ พี address เราก๊อปตรงนี้มา เราเอามาใส่ตรงคอมพิวเตอร์ตรงนี้ โอเค กด Show Option อ่า ตรงนี้ Show Option นะ Username เนี่ย เราจะใส่ตามเขาเลย Administrator เดี๋ยวก๊อปไป โอเค ก๊อปไป กด Ctrl V โอเค กด Connect โอเค เขาจะถาม password password อะไร แล้วก็ใส่ password นี้ไป เนี่ย เขาจะให้ password มา password แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะ โอเค กดใส่ password copy ระวาง แล้วก็กดโอเค กด yes โอเค ตอนนี้เราก็ connect เข้ามาที่ virtual machine แล้วนะ หรือ วี เอ็ม นั่นแหละ โอเค หลังจากที่เราเข้า วี เอ็ม มาได้แล้วเนี่ย อ่า เราก็มาดาวน์โหลดตัวที่ผมให้ลิงก์ไปเลยนะ ลิงก์ผมจะให้ข้างล่างนะ อย่างแรกเลยเนี่ย ตัว Minecraft ของเวอร์ชัน Java Edition Server นะ คือเป็นตัวหลักตัวเมนเลย คือตัวต้นฉบับของเขาเลย ที่เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์นะ โอเค กดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็รอ โอเค รอ Minecraft โหลด เรามาเข้า Java ก่อน เนี่ย Java จะเป็น Java เอส ดี เค นะ อันนี้กดคีย์ไป โอเค เก็บไฟล์ไว้ เราเลื่อนลงมาข้างล่าง เรามาหาคำว่า Windows เอ็กซ์ หกสิบสี่ Installer เราโหลดตัวที่เป็น .exe นะ ไม่ใช่ .zip นะ .exe กดดาวน์โหลดไป กดติ๊กถูก แล้วกดดาวน์โหลด โอเค หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาดูไฟล์ที่เราดาวน์โหลดกันนะ ที่ดาวน์โหลดตรงนี้ อ่า จะเห็นว่ามีคำว่าเซิร์ฟเวอร์กับ เจ ดี เค นะ อ่า ผมจะลากตัวเซิร์ฟเวอร์มาข้างนอกแล้วกัน ไอตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Minecraft นะ เราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ให้เขาก่อน new แล้วก็โฟลเดอร์ ผมตั้งชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะ โอเค เข้าไป อ่า โอเค หลังจากนั้นก็มาติดตั้งตัว Java เจ ดี เค กันนะ กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย โอเค กด next กด next โอเค ถึงตรงนี้ก็กด close ไปนะ ไม่ต้องกด next step นะ ให้กด close โอเค เราติดตั้ง Java เสร็จเรียบร้อยก็มาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรา โอเค อย่างแรกเลยกดดับเบิลคลิกที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ ตึ๊ดๆ แล้วก็รอนะ อันนี้จะนานนิดนึง อ่า จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า eula นะ eula แล้วก็ server เลย server property โอเค ดับเบิลเข้าที่ eula นะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วย เข้าไปที่ eula ตรงนี้ใช่ไหม มันเขียนว่า false เราเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นคำว่า true T R U E แล้วกด Ctrl S save หรือว่าไฟล์ save ก็ได้ แล้วก็ออกไป หลังจากนั้นไปที่ตัวเว็บ Minecraft server ตะกี้เหมือนเดิม Copy ตรงนี้มา Copy ตรงนี้มาเลย โอเค กดมาที่โฟลเดอร์ของ Minecraft เรานะ กดคลิกขวา new อ่า text document สร้างเป็นไฟล์ชื่อว่าอะไรก็ได้ เอาเป็นคำที่ง่ายๆกัน run ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็วาง อ่า ตัวเนี่ย เราต้องเปลี่ยนให้ชื่อมันเหมือนกับตัวนี่นะ เนี่ยเห็นไฟล์ปะเซิร์ฟเวอร์เนี่ย อันนี้ชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์เฉยๆนะ เราแต่อันเนี้ยเขาเขียนว่า Minecraft underscore server แล้วก็เวอร์ชัน .jar เราต้องเปลี่ยนเป็น Minecraft เลยเราต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า server เฉยๆ .jar แบบนี้ โอเค ไอ้นี่ก็เป็นเรื่อง แรม แรมสูงสุด แรมน้อยสุดที่เซิร์ฟเวอร์เขาจะกินนะ เราต้องกดไฟล์ save as แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ text document เป็น all file แล้วก็ตรงท้ายคำว่า run เนี่ย เติมคำว่า dot bat dot bat โอเค กด enter ไป จะเห็นว่ามีไฟล์ใหม่ขึ้นมา ไฟล์แปลกๆ เราคลิกไปเลย พอดับเบิลคลิกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเข้ามาในส่วนของคอนโซลแล้วนะ จังหวะนี้เราก็รอเขาทำงาน จะนานนิดนึงเพราะเป็นการเปิดเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรก โอเค ถ้าขึ้นว่า ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเซิร์ฟเปิดได้แล้ว เราก็ทำการปิดเซิร์ฟไปก่อนนะ การจะปิดเซิร์ฟเนี่ย เราต้องพิมพ์ stop นะ stop กด enter เซิร์ฟเวอร์ก็จะปิดให้เรา โอเค เซิร์ฟเวอร์ปิดละ เรามาตรงนี้คำว่า server property ดับเบิลคลิกไป Try an app on พี ซี เลือกไปที่ Notepad กดโอเค เราจะเห็นอะไรมากมายตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะ อันนี้คือค่าทั้งหมดที่เราสามารถปรับในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะ Max World Size อะไรต่างๆมากมาย Enable Command Block ไอเนี้ยเขาจะตั้งเป็น false ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ Command Block อ่ะ เราต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า true T R U E โอเค อันนี้คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ เราสามารถเปลี่ยนได้ อย่างเช่นผมจะเปลี่ยนเป็น S A D แบบนี้ก็ได้แต่มันไม่เท่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนใหม่ก่อน โอเค ผมจะใช้เว็บนี้นะในการสร้างชื่อนะ โอเค หลังจากที่เราได้เทคตามที่เราต้องการแบบนี้เนี่ย เราก็มากด preview M O T D นี่ไง เซิร์ฟเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้ แล้วเราก็กด create the M O T D เราจะได้ไอ้โค้ดตรงนี้มา เราก็กด copy โอเค เขาจะบอก copy เสร็จแล้ว มาที่ server property ของเราแล้วก็ไอตัว M O T D เนี่ย เราก็กด Ctrl V วางไปเลย มันจะยาวๆนิดนึงนะ มันก็จะยาวๆแบบนี้แหละ แล้วก็อันนี้คือการเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟเสร็จแล้ว ต่อไปตรงนี้ Max Player อันนี้คือจำนวนคนสูงสุดที่สามารถเข้าได้ เราสามารถกำหนดให้คนเข้าเท่าไหร่ก็ได้นะ จะสิบจะร้อยจะพันจะหนึ่งคนก็ได้ ผมตั้งไว้พันหนึ่งแล้วกัน แต่ที่จริงก็มีผมคนเดียวแหละที่เล่น เพราะไอ้นี่เป็นเซิร์ฟ test เฉยโอเค โอเคสำหรับใครที่อยากให้คนเล่นเถื่อนสามารถเล่นกับเราได้เนี่ย เห็นคำว่า online mode ตรงนี้ใช่ไหม ให้เขียนเป็นคำว่า false F A L S E false ถ้าปรับเป็น false เนี่ย คนเล่นเถื่อนสามารถเล่นกับเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าปรับเป็น true เนี่ย คนเล่นเถื่อนจะไม่สามารถเล่นกับเราได้นะ แต่ข้อเสียก็คือสำหรับคนเล่นแท้เนี่ย skin จะไม่โหลดนะ โอเค หลังจากที่เราปรับไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กด save Ctrl S นะ หรือว่าไฟล์ save ก็ได้ หลังจากนั้นก็ออก โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนการเพิ่ม firewall ก่อนเลยเนาะ กดปุ่ม Home แล้วก็ไปที่ Control Panel อ่า เลือกเป็น Large Icon แล้วก็ Windows Defender Firewall นะ อันนี้ผมปิดไว้ เอ้ยอันนี้ผมปิด Windows Firewall ไว้เฉยๆ ก็เลยเป็นสีแดงนะ ของคนปกติเขาจะขึ้นเป็นสีเขียวกัน แต่อันนี้ผมปิดไว้ เข้าไปที่ Allow an App โอเค ตรงนี้ แล้วก็ทีแรกมันจะไม่มีนะ ให้เรากด Allow another app โอเค Browse เข้าไปที่ ดี ซี ซี ได ซี Program Files Java แล้วก็ เจ ดี เค bin แล้วก็คำนี้ Java ไม่ใช่ Java นะ Java โอเค กดคลิกไปแล้วกด Open กด Add โอเค ติ๊กคำว่า Java ให้ถูกต้อง ติ๊ก Public ให้ถูก โอเค ไอ้ติ๊ก Private ด้วยก็ได้ โอเค จากนั้นก็กดโอเคไป โอเค นี่เป็นการเกิดเปิด Firewall ให้สำหรับ Java ละ โอเค หลังจากนั้นเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ run ตัวนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอแก้ไขก่อน อ่า คลิกขวา edit เราจะปรับแรมเพิ่มขึ้นนะ จาก หนึ่งจิกเป็นสองจิกแล้วกัน สองศูนย์สี่แปด โอเค กด Ctrl S โอเค แล้วก็เดี๋ยวไฟล์เซฟก็ได้ ออก แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป รอสักพักหนึ่ง โอเค ระหว่างที่รอเซิร์ฟเวอร์เปิดเสร็จเนี่ย ผมก็จะเข้า Minecraft รอแล้วกันนะ โอเค หลังจากที่เราเข้าเกมมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดไปที่ Multiplayer Add Server เราจะรู้ได้ไงว่า ไอ พี เราคืออะไร เราก็ไปที่ อ่า ตัว วี พี เอ้ย ตัว วี เอ็ม ของเรานะ เราก็มาดูที่ ไอ พี address ก็ก๊อปตรงนี้ไปเลย พอก๊อปเสร็จปุ๊บเข้าเกม Minecraft แล้วก็ Ctrl V ได้เลย โอเค เราก็จะเห็นแล้วว่านี่คือชื่อเซิร์ฟของเรา เราตั้งชื่อนี้ แล้วก็คนเข้าได้พันคนนะ โอเค กดคลิกไปเลย อืม ว้าว อู้ จะเห็นได้ว่า skin ตัวผมเขาไม่ มันไม่โหลดนะ เพราะว่าผมปรับเป็นเล่นเถื่อน ให้เถื่อนเล่นได้ด้วย ก็คือเป็นออฟไลน์ ฉะนั้น skin ก็จะไม่โหลด โอเค เราสามารถทำอะไรได้ตามปกติเลย ตึ๊ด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  ซึ่งในตรงนี้เนี่ย ในตัวเนี่ย เป็นคอนโซลเหมือนกัน เราสามารถสั่งได้ ไม่ว่าจะเป็นให้ โอ พี กับตัวของผม นารูโตะ เจ็ดเจ็ดหก โอเค ตอนนี้ผมได้ โอ พี มาละ ผมก็สามารถเปลี่ยน game mode ได้ สามารถทำอะไรกับเซิร์ฟก็ได้ จะเห็นได้ว่าตัวเซิร์ฟที่ผมเช่าอยู่เนี่ย มันเป็นเซิร์ฟราคาถูกนะ แล้วก็เป็นของตัว Minecraft ตัวต้นฉบับด้วย มันก็จะหน่วงๆแหลกๆนิดนึง ถ้าอยากให้ลื่นก็ต้องไปใช้ของตัว Spigot นะนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ